เฮ็ดหยังครับเธอ เฮ็ดหยังครับ
ครับสวัสดีพี่น้องวันนี้กับพ่อกันก้าวชนิดสาวบนพี่น้อง วันนี้ก็สิตำบักแตง กินน้ำข่อยอยู่บ่คะ
กินอยู่ครับ
เออ เพราะว่าจะกินตำบักทั่วบ่ได้ว่างั้นบอก ก็ซื้อตำบักแตงมาแล้วมีหนังไก่ มีข้าวปุ้นกินกับ แล้วก็มีบักหอย40 บาท
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
หอยอันนี้40 บาท ตำบักพริกก่อนพี่น้อง เลิกงานเร็วได้มีเวลาเฮ็ดคลิป เฮ็ดลง ฝนก็บ่ตกเนาะฮ้อนๆเนาะ แป้งนัว ทาลงไป
ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นนะ
ใส่หลายแสบหลายเพิ่นว่า
อู้
มะนาวมะนาว
มีหอยปังนำเนาะ
มีหอยปัง
นี่เด้
หอยเชอรี่
หอยปังทะเล
โอ้ยหอยปังทะเล หอยซุปนกทะเลนั่นน่ะ บ้านเฮามีเด้หอยซุปนกไปงมอยู่เซ่เห็นอยู่บ่
แม่นครับ อืม เขย่าเขย่าเขย่า
เรียกว่ามันขุ่นหลาย
แซ่บ
ปลาร้านัวนัว
อืม เติมเค็มเข้าไปอีกนิดนึง
เข้มแล้วเนาะกินเข้มไปเลย
มะนาวใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว หอมห่วยห่วยเลย
แซ่บ
หอมห่วยห่วยเลยนะคะ บักแตงอยู่ว่าอย่างไรนี่เขาบอกว่าเก็บได้ <laughs> มัวว่าเก็บได้เขาเฮ็ดเฮียถุงเฮียอยู่ข้างทางว่าซั่น
อืม
พักขนาดเหยียบมูลมดพุ่นนะเหลือแต่บักแตงกับบักทั่วว่าซั่น บักทั่วก็ได้มาก็แบ่งกันละล่ะ นี่บักทั่ว ก็บ่หล่นหลายๆแน่บักทุเรียนก็สร้างบ่หล่นแน่ค่ะว่า น่ะบักทุเรียนจะหล่นเนาะสิได้กินบักทุเรียนฟรี
แซ่บเพิ่นละ
ปานยังวะ
ขาดความแซ่บ ขาดอิหยังก็ขาดได้แต่อย่าขาดความแซ่บ
ขาดแตงนัวนะขาดบ่ได้ แตงนัวใส่หลายๆ นี่ว่าแตงนัวอยู่เมืองลาวเม็ดทออหย่าง เม็ดบักใหญ่นะ นัวหวาน
ช่วงนี้ก็กรอบคือกันเอาเลยครับ เออ
จะแซ่บบ่พี่น้องบ่จะแซ่บบ่
เออ
ตำหมักแตง แล้วล่ะพี่น้องแล้วแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
โอ้ว้าว
แซ่บแล้วจัดจานค่ะ
จัดใส่ถาดเลยเนาะ
จัดถาด
โอ้โอ้
ถาดหน่อยปวดบ่
ตาแซ่บ เห็นแล้วน้ำลายไหลโลด
น้ำลายไหลแล้วเจ้า
เห็นบ่ได้เลยตำสมตำแซวนี่ เปรี้ยวปากขึ้นมาทันที
ข่อยบ่คือไอแล้ววะ
เจ้าสำลักน้ำ
น้ำปลาแดกบ่
ลายตัวเอง เอาละสวยแล้วละ
ไม่สวยยังไม่สวย
ยังไม่สวยอีก
ตรงไข่ไก่ก็จะเท่
ปอ
ไข่เห็ดผักอะไรด้วย
ปอเจ้าจะเลียบบ้านนั้นเลยบ่
เรียบแล้ว จัดจานค่ะจัดจาน
จัดจานหรือจัดจาน
จัดถาด ตามถาด ถาดแบบของบ่ครบเด้อพี่น้องมีตามมีตามเกิด เอาปุ่น เจ้าน่ะบ่ทันมาเจ้าแซ่บๆบ่ทันได้มา ปุ่นทราย ข้าวปุ้นโอ้ยบ่เห็นหมักแตงล่ะ เห็นตำหมักแตงล่ะเอาเครื่องนึงแล้ว
ครับ มาชิมเบิ้ง
หอยเดี๋ยว หอยอีก ว่าง่ายๆดี โอ้ยบักหอยคือหอมแท้วะ มะร้อยมะร้อย โอ้เขาก็เลี้ยงใส่แต่ข้างหน้าซื่อๆตัวนี่ แม่นบ่
ครับ
เขาเลี้ยงให้มันสวยสวยๆตัวนี้
เอา แกะหอยบ่
เลี้ยงหอยงามๆก่อน
อืม
ได้แล้วพี่น้อง โอ้ยบักแตงว่าเห็นบักแตงเห็นแต่บักหอยก็ขับปุ่นพี่น้องเอ้ย หอยกับขนมจีน ขนมไกรค่ะ
อ่ะเชิด
เมื่อหานันเลาะหาอันมุกเมโลอยู่ <laughs> ไข่สมุกสเมโลเพิ่นว่ามุกเมโลอยู่หอยเพิ่นว่าเขาได้อยู่อันหอยแข็ง500,000คนได้ผัว เข้าไปนี่ ใบรับรองล่ะ หอยแข็งนะ
อืม
ในซีขาวนะได้เงินได้ เขาประมูลให้500,000เขาจะขายว่าขายว่าไม่ได้พี่น้องมากิน นำกันบักหอยก็บ่เห็นแล้วบักหอย โอ้ตำบักแตงพูน ถาดหน่อยไปบ่เฮ้อ
หน่อยไปแล้ว
หน่อยไปอยู่ว่าถาดเห็น
เธอจะเอาถาดใหญ่
บ่อันนี้ละ พี่น้อง
ใช้ถ้วยกับปุ่น
โอ้ยกินแนวนี้
มันสิหล่นมันสิหล่น
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
นั่นแหละ
กินแบบจังซี่
อืม
บ่เผ็ดปานใดก็สามีเขากินเผ็ดบ่ได้ค่ะของกินเผ็ดบ่ได้คือกัน แต่ว่าก็อยาก ถ่ายคลิป ครับแซ่บด้วยผัว
ครับ แซ่บก็ทานครับ
ผ่าน ทำเองแซ่บเอง จะเข้ากล่องของใครอยู่บ่
บ่
บ่ ผมมาเข้ากล่องพี่น้องเสมอ ไม่ได้อยากเข้าก็จะเข้า ปานดาดาฮอลลีวูดประเทศผัวข่อยก็ได้ ใส่อย่างนี้เห็นไหม โอ้ย
นั่นเห็นบ่
มันหน่อยปวดว่าได้
โอ้
โอ้ย
ถาดมันน้อย
หน่อยก็สร้าง
อืม อืม แต่กล่องคือน้ำลายน้ำ
แซ่บ ครับครับ กินไปเฮียไปถาดหน่อยไร จะพึ่งคือน้ำลายให้มากินก่อน ไอ้บอกจะไม่อยากเขากล่องต้องข่อย คิดว่าจะเศรษฐีตาป่งได้ยังก่อนไอ้ชนะแล้วมากินอ่ะ แล้วจะนะมากินเปลี่ยนกันกินเทละค่ำนะพี่น้อง เห็นน้องเอียงของเฮ็ด
กินแบบสิบ่แซ่บเธอ
กินแบบได้
มันต้องกินแบบ กินไปแล้วเว้าภาษาเทพไปนำ
บ่ภาษาเทพบ่เอา ปวดหัว ภาษาคนอย่างนี้คุยกับมึงคนเรื่องเนาะคุยภาษาวัฒนาคนมาเที่ยวเฮียนว่าโรงเรียนได้บุ๊กภาษาวัฒนาคนก็ได้
คุย คุยภาษาพญานาคนำกินไปนำคุยภาษาพญานาคอันนี้คืออันนี้ยังอันนี้พญานาคคืออันนี้
ว่าคอย
เอาแล้ว
ตำแตง
เอาแล้วเมียคอยจะบอกภาษาพญานาคแล้ว ภาษาเทพมาภาษาเทพมาองค์ลงองค์ลง องค์ องค์ลง
ตำแตง
องค์ลง
อยากเป็นบ้าแล้วเจ้า ถ้าเขาเป็นบ้าแล้วเจ้า
กินไปซิมันบ่แซ่บ
ไม่องเทพนันเทพหนีมากเนาะ
อืม เอาลงองค์ลงแม่ก่อนจะกินองค์ลงก่อน เอาภาษาเทพนำ
ข้าวปุ้น จุ๊บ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 ผัก จุ๊บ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  บักหอย
เออ เออ
จุ๊บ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 โคเล่โคเล่
อันนี้อันนี้
ใส่กัน
อันนี้ภาษาพญานาคเหรอ
จานนั่งแล้วบุกจัก
เออ
จักหนักเลยแล้ว
ลุยลุยลุยเอาทานทาน
เดี๋ยว โอ้ยมาแบบนี้ก็สิว่าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย พวกไข่ฟ้าปิดกล่องฟ้ามากินมาสั่นพวกเขาก็ได้ ยันบ่ทัน
อิ่มแอดแลด
จริง แทบอาย พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเรื่องสาวไว้ตรงพี่น้องเด้อเอารั่วอะไร เอาไว้คลิปหน้าค่ะ
ก็ จบแบบภาษาเทพด้วย
ขอบคุณค่ะ จุ๊บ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  พอแล้ว นี่ถ้าไข่ปวงหลาย